โอเคครับ ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ครับผม ตอนนี้ครับเน็ตเอ่ออยู่นอกบ้านนะครับผม จะมาแกล้งเน็ตกันนะครับ เน็ตกำลังอยู่นอกบ้านครับ
ไหมครับ
เน็ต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 มาเล่นนี่หน่อย
เออโอเคมาแล้วมาแล้ว
โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านหน่อย
อ่าสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม แค่นี้
โอเคครับ ตามที่ผมบอกไว้นะครับ โอเค เน็ตเน็ตเน็ตไปตัดไม้หน่อย
ไม้อะ ตัดไม้ไหนวะ เนี่ย
ด้านหลัง ใช่ใช่ใช่ด้านหลัง
ตัดไงอะ
ตัดไปดี
ก็ตัดไงอะ
เราตบดิ ตบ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 นั่นน่ะ
กดค้างอ่ะ
ใช่ใช่กดค้างกดค้าง
โอเคได้ละ ตัดทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ตัดให้หมดเลย
ตัดตัด
<laughs>
เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะ ทำไมเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไร ก็ไปตัดไม้ดิ
เฮ้ย ขี้โกงเฮ้ย
<laughs> ไปตัดไม้
โอ๊ย
บอกให้ไปตัดไม
โอเคตัดไม้
้
ตัดไม้แบบ อย่าจะตัดไม้ให้รู้มึงงอนงอนที่อะไรไม่รู้ ไม่รู้อยู่ตรงนั้นก็ไปแล้ว เอาให้ติด เดี๋ยวอย่าอย่าโกงกูรู้มึงโกงเหี้ย ไม่ทันหรอกคนช้ามึงเร็ว มึงตามกูไม่ทันหรอกมึงตีก็ไม่ทันด้วย
เยอะ
ไม่ ไม่ เดี๋ยวมึงอย่าเดี๋ยวกูโกงด้วย เดี๋ยว
อยู่ไหนวะ อ๋อ
ไม่รู้ไม่คิดไม่แดก เอาไว้ชิบหายแล้วนั่นเลยคือชิลอด
อยู่ไหนวะ
นี่
ไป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 หาเจ้าเน็ต เน็ตแก
ดูได้ไงวะเนี่ย ไม่เดี๋ยวกูรักมึงเดี๋ยวกูรักมึงนะเดี๋ยวอย่าฆ่ากูเลย
เอื้อ สะใจเว้ย
จะมีอะไรให้แกล้งวะ นี่ moment the moment the moment บนนี่ the moment ด้วย
ผ่อนความเร็วลงก็ได้วะ มันเร็วเกิน
โอ้โห โอ้โห
โอเค
โอ้โหจะตายแล้ว ลุงนี่เป็นไงพี่
ไอสัตว์ขึ้นไม่ได้
อยู่เนี่ยไม่เป็นไร
ไอสัตว์ขึ้นไม่ได้
จริงดิ
ใช่
เสร็จกูแล้ว หนี หนี
อีเหี้ยไอสัตว์
เดี๋ยวมึงอย่าวาร์ปไอ้จัดกูรู้มึงวาร์ปได้
นี่ไงผมบินได้แล้ว
ชิป
แต่ลงไม่ได้ครับ
เดี๋ยวไม่รู้หรอกกูอยู่ไหน ไอ้การ์ด
เจอแล้วว่ะ
เดี๋ยวไอ้ขี้โกง ไม่เดี๋ยว
ตูทำไร
เดี๋ยวรักมึง
ตูทำไร
ตีแรกไม่เกิดไม่เกิด
เอา
โกงโกงเป็นไงเป็นไง เดี๋ยวมันคือน้อย ไอ้เหี้ย
<laughs> เออแกล้งเน็ตกันนะครับ
โอ้ โอ้เนี่ย
เออ
มึงนักควาย โอ้ เย้ เย้ เย้
ไหนวะ
เย้
ไอ้เหี้
เย้
ย
เนี่ย เป็นไงวาย
ไม่ตายเว้ย
เอา
ครับ
ควายเดี๋ยว อย่า อย่า
ตายไปเถอะ
ไม่ได้แดกสัตว์
ตายไปไป
ควายเอ้ย กูหมายถึงด่ากูนะ
มันตายไปแล้ว ว้า
กูได้ว่ากูเป็นนินจา
แกตายซะ
นินจา นินจา ไม่เล่นแม่ง
เออ
โอ๊ย
ออกเลยออกเลย
เย่สรุปว่าจะตัดไม้หรือว่าอะไรวะ
ออกเลยออกเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ออกเลยออกเลยออกเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่ได้แดกคิดบ้าจ๋า
ออกเลย
ไอ้จะกดผิด
นั่นแหละเยี่ยมมากเจ้าผี ยา
มากูเล ยเรื่องมันคือ
เอาออกทำไมอ่ะ
มาเล่นแม่ง
โอเคเอาวันนี้ผมต้องขอไปกันแล้วนะผมบ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ๊ายบายเนาะ บ๊ายบายกันด้วย